สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพันแล้วก็
แพ้ค่ะ
วันนี้นะคะจากที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเรามีมาม่าทั้งหมด2ห่อแล้วก็มี
พริกป่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งขันกันค่ะว่าใครจะสามารถกินมาม่าเผ็ดแล้วก็ใส่พริกป่นด้วยนะคะให้เร็วที่สุดโดยห้ามกินน้ำแล้วก็ต้องกินให้เยอะด้วยนะคะถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยต้องโดนอะไร
แล้วโดนลงโทษโดยการที่จะเป็นเบ๊ของอีกคนหนึ่ง1 วันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำมาม่ากันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปต้มมาม่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ซอส พริกที่เขาให้มานี่เป็น2ซองอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า
เราต้องบอกก่อนนะคะว่ามาม่าเนี่ยมันเป็นมาม่าคูณ1เพราะว่าไอตอนที่เราไปซื้ออ่ะเขาไม่มีมาม่าคูณ2นะคะเราก็เลยเป็นได้เป็นอันนี้มาแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะเราจะมีความเผ็ดของพริกป่นแน่นอน
ใช่ ไม่เอาจริงว่าแค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
อ่ะ
<laughs> คือมันต้อง มันแกะไม่ออก
มันแกะไม่ออกอ่ะ
One eternity later.
ฮึบ
สวยแล้ว
เราก็เทซอสหมดแล้วเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ขัดข้องนิดนึง <laughs> ตอนนี้เราก็ไปแบบว่า
คน
คนอะไรมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาใส่ซอสพริกกันค่ะ
ใส่พริกป่นกันค่ะ
ไม่ใช่ซอสพริกพริกป่น
พอยังอ่ะ
นี่ค่ะนี่เพได้แล้วพอแล้ว ขอตาของเรานะ แพ้ยา จะยิ่งกินพริกไม่ได้นะ พอละ
เยอะกว่านี้อีกเมื่อกี้หนูใส่เยอะกว่านี้อีก
แพ้ ก็ใส่เท่านี้อย่า
ไม่หนูใส่เยอะกว่านี้
อ่ะ
น้อยอ่ะดูดิ
น้อยอะไรให้ขี้โกงเนี่ย
นี่หนูไม่ได้ขี้โกงเราไม่ได้ขี้โกงนะทุกคน
เนี่ยใส่เท่ากันเลยนี่จะเยอะแล้วนะ
ไม่ นี่น้อยมากเลยอ่ะต้องกลับไปดูที่เราใส่นะ
คน
นี่ไงเรามีน้ำอยู่ตรงกลางนี่คือน้ำ
ห้ามกินน้ำก่อน
มาน้ำอะไรดีวะน้ำแบบน้ำวิเศษ
น้ำวิเศษ
ห้ามกินก่อนนะคะ
ใช่
มาเริ่มคำแรกพร้อมกันดีกว่า
แล้วเราตักใส่ช้อนไหมเราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยรู้เฮ้ยทุกคนช้อนเราคือแบบคือเต็มไปด้วยพริก
ต้องตักใส่ช้อนเดียว
ก็เลยเป็นคำคำหนึ่งไง
คำแรกอะไรเงี้ย
คำแรก
คือช้อนน่ากลัวมากเลยอะ
ทุกคนมันแห้งกว่านี้นึงอ่ะ <laughs> มันรู้สึกนะ
อ่ะ1 2 3
อร่อยนะ
คำแรกยังไม่ขนาดนั้นดูตายังชิวๆอยู่
โอเคมา
คือมันอร่อยนะ
อร่อย
คือเราว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะหรือว่าเราจะเติมพริกอีกช้อนหนึ่งดี
แหมเดี๋ยวก็รู้มึงกินไป2 คำ นี่เรากินคำใหญ่มากเลยนะดูดิ ทุกคนควรภูมิใจในตัวเรานะ
ลองให้ดูใกล้ๆดีกว่าว่าสีเป็นยังไง คือแบบ แต่คือมันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นสำหรับเราอะ ก็เลยจะใส่พริกอีกช้อนหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความแซ่บซีด
นี่ของแพร
เผ็ดมากเลยนะ
ของพันด้วย แดงแบบเนี่ยดูนะทุกคน อืม เหรอฮะ
รู้สึก
สีแพรน่ากลัวมากเลยอ่ะ เผ็ดอ่ะ
ทุกคนดูเหมือนเราเผ็ดปะ
ถ้าปากไม่แดงนะเท่าไหร่นะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นอะต้องแบบ คือตอนกินมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนแบบตอนเลิกกินแล้วอะคือแบบ
ตอนนี้อยากกินน้ำมากเลยไม่ใช่เพราะว่าเผ็ดนะแต่เพราะว่าแบบ
ฝืดคอ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
เรายังไม่ได้แตะน้ำกันทั้งคู่เลยนะ สำหรับใครที่คนที่ชอบกินเผ็ดต้องนั่งดูคลิปนี้ใช่ไหม
ไม่เชื่อปะต้องกินเสร็จแล้วก็นั่งพักนึง
นั่ง
มันจะมาแบบ after แบบว่าตอนที่เราหยุดกินอ่ะ
หยุดกินเดี๋ยวรู้กัน คำสุดท้ายของเรานะคะ
มาเลยสองคำ
ตอนนี้แหละเวลานรก ห้ามกินน้ำ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็กินหมดแล้วค่ะเกลี้ยง ตอนนี้ทุกคนนะคะตอนนี้พันก็เผ็ดในระดับหนึ่งส่วนแพ้ก็
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดแบบตอนนี้ไม่เผ็ดแล้วแบบชิวๆเหมือนร้อนๆที่ปากเฉยๆไม่ได้เผ็ด
ตอนนี้ร้อนแบบร้อนนะเราก็เผ็ดนิดนึงเพราะ เพิ่งกินเสร็จ เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันเริ่มมาแล้วอ่ะ เฮ้ย แพ้ไม่เผ็ดเลยเหรอ
เราชิลมาก ไม่รู้เหมือนกันทำไมแต่คือเรารู้สึกว่ามันไม่เผ็ดเลยอ่ะอ๋อเราเริ่มแล้ว น้ำละมุกเริ่มมาแล้ว
เรายอมกันเรายอมกินน้ำเพราะตอนเนี้ยคือเราดัดฟันไงแล้วคราวเนี้ยพริกมันไปติดอยู่ตามฟันไปหมดเลยแล้วคราวนี้มันจะแสบไปทั้งปากทั้งแบบหมดปากอะไรอย่างเงี้ย โอเคเรายอมกินน้ำก็ได้ยอมแพ้เราพวงขาว
ตอนนี้นะคะคือเราก็เป็นผู้ชนะของการกินเผ็ดรอบนี้นะคะดูดิ กินหมดแล้วก็ไม่เผ็ดเลยนี่คือทุกคนคือปกติมากเลยนะเราไม่เผ็ดเลยอะ คือตาอันนี้แก้มแดงอาจจะเป็นแบบร้อนแล้วก็เมคอัพนะคะแต่คือไม่เผ็ดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ชนะของการแข่งขันกินมาม่าเผ็ดผสมพริกป่น 2ช้อนนะคะนั่นก็คือพัดเองเย้
สองช้อน ไม่มันคือเรา
โอเคมันคือแพรนะคะแพรเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ พันก็โดนลงโทษ
โดยการเป็นเบเราหนึ่งวัน
ซึ่งการเป็นเบ๊1วันนั้นนะคะเราจะทำในคลิปต่อไปค่ะก็จะมีการไปเดินแล้วก็ให้ทำนู่นให้ทำนี่สั่งนู่นสั่งนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบ ดูแบบ โหดร้ายรุนแรงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือเราพูดเหมือนเราเป็นคนทำแต่ความจริงแล้วคือเราเป็นคนโดนกระทำแทน
เรารอดูเลยทุกคนเราจะ
อย่านะ
สำหรับวันนี้นะคะถ้าทุกคนอยากไปกินมาม่าก็ไปซื้อเอานะคะแค่นั้นเลย
หาได้ทุกเซเว่นทุกโลตัสเอาง่ายเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเลยแต่ว่าถ้าใครอยากกินก็ไปซื้อกินกันได้นะคะถ้าเกิดเห็นเรากินแล้วแบบ แซ่บอยากจะไปกินอย่างนี้แต่ว่าอย่าหาทำใส่พริกใส่เข้าไปนะมันเผ็ดแต่ว่ามันไม่อร่อยคือมัน
คือมันไม่เผ็ดมันไม่รู้สึกเผ็ดมากขึ้นแต่มันรู้สึกแบบรสชาติเปลี่ยนมันไม่อร่อยทุกคน
แต่รสชาติมันเปลี่ยน ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย